ครับอยู่กับช่อง Pepper สวนา Channel นะครับวันนี้เราจะ
เออแล้วเปปเปอร์
มาตกปลานะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาเช่นเคยนะครับ ที่เรา สัญญากันไว้แล้วตั้งแต่
ขอเหยื่อหน่อยก็
ตอนกลางคืนนะครับ เหยื่อก็คือหมูเด้งนะครับ แต่ว่าปลามันมีเยอะมากเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้วันนี้ผมเอาหนูมาด้วยอันนี้ แล้วก็ผมจะตั้งไว้แบบนะครับ แบบนี้ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมครับท่านผู้ชม แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้าง
ว่าเหยื่อ
ถ้าได้ปลาผมก็จะปล่อยนะครับ ผมเป็นคนดี ไม่ใช่คนดีหรอก ผมได้ตัวไหนเก็บหมดเพราะว่าเฮ้ยผมไม่เก็บหรอกแค่ผมไม่มีที่ใส่ปลานะครับ วันนี้เราจะมาทำกันนะครับ เห็นเขาทำกัน เขาใช้หมูเด้งทำกัน เคยเห็น มันจะได้ปลาปากแหลมแถวๆนี้มีปลาปากแหลมแล้วก็ ผมเห็นนะเขาตกมาข้างล่าง เขาได้ปลาตัวใหญ่ประมาณเนี้ยครับเท่าแขนผมอะ
เหยียบร่วง
ระวังด้วยนะครับ จะไปแบบนี้นะครับ ปล่อยเบ็ดกันพี่เลิศระวัง เอ้ยมันครับ
อะไรวะตอดแป๊บเดียวหมดเลย
เฮ้ยโหดมากเลยครับปลาสมัยนี้ ไหนพี่เลิศ นี่นะครับผมจะจุ่มแล้วนะครับพี่เลิศขยับไม้หน่อย
เดี๋ยวนึง
อุ้ยลึกอุ้ยจับได้แล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเบ็ดผมมันสั้นเกินอ่ะ นี่แหละผมตกตรงนี้นี่แหละตรงเดิม โอ้ยไม่ได้วะ
กำลังปีนขึ้นไปครับ ลำบากเอาเรื่อง
โอ้ย ชันมากผมก็ไม่รู้ว่าผมปีนขึ้นได้ยังไงห้ามดูข้างหลังนะพี่เลิฟ
สวยป่ะ
โอ้ยจะดูทำไมท่านผู้ชมมันเสียวมาก
เป็นการผจญภัยนะครับ ของเหล่าผู้กล้าเฮ้ยมันไปได้ ด้วยนี่หว่า ไม่ว่ามันจะเป็น
ถ้าเรากลับเราก็ขึ้นไปทางนี้ก็ได้
แต่แถวนี้มันรกๆอะกลัว
สิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือ
น้ำมันลดลงเยอะเลยนี่หว่า ตอนนี้เปปเปอร์มันไปถึงคนแรกเลย
เย่ถึงสักที เย่เย่
แสงอาทิตย์สวยเสียจริงๆ
ได้ครับ
ลงปั๊มน้ำ
โอ้ยสัตว์ แต่นี้ไม่ค่อย พูดปุ๊บก็มาปั๊บ เฮ้ยใครคว้างขนมปังมา
ไหนขนมปัง
เฮ้ยเกือบได้แล้ว
ตกตกตาตกตา
ดึงเบาๆนะ
อย่าเพิ่งดึงนะเปอร์อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ให้มันตอดก่อน
ต่อนั้น
ถ้ามันดึงอะที่มันดืดดืดดืดแสดงว่าได้แล้ว เฮ้ยนาปลาเยอะเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้นะเมื่อกี้ได้แต่หลุดเห็นไหมเห็นไหมกล้องน่าจะไวนะ
ตกไปก่อนตกรอไว้ก่อน
ผมใช้ตาทิพย์ดูข้างล่างใต้น้ำได้ว่าเหยื่อ
นั่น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  เมื่อกี้มันพยายามตอดนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวปลาไหมครับ
อยากตกของเปปเปอร์มั่งวะ เปปเปอร์ตกของพี่เลิฟไม่ตกได้ไกลอะ
งั้นเราตกกันสองคนแล้วก็ตั้งกล้องตั้งไว้ไหม
Oh my
เมื่อกี้เต็ม
god!
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่วงนี้ก็อย่าลืม
ขอ กดไลค์
กระทืบไลค์ให้ถึง100ไลค์กันเลยนะครับ
1 ล้านเลย
เอา100พอ <laughs> ก็ทำไม่ได้หรอกโอ้โห
1 ล้านเลยนะครับ
สำหรับวันนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Pepper Savannah Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
งั้น เดี๋ยวถ้า เดี๋ยว นะครับแล้วก็เราจะถ้าไม่ได้เราจะมีใหม่นะครับถ้าถึง1 ล้านไม่ได้100,000เราจะมาตกอีกที่นี่นะครับที่เดิมบ๊ายบาย
ถุยมันไม่ได้หรอก สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย